สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมทางช่องพ่อเหล่พาเพลินวิถีบ้านนา คลิปนี้กะ ยังอยู่คอกไก่พี่น้องอยู่ลูกไก่ ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆหลังจากคลิปที่แล้วก็ได้เฮ็ด ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ พ้อกันกะตรงกับวันที่สิบเอ็ดครับพี่น้อง สิบเอ็ดมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากมื้อเช้านี่ก็ไปประชุมผู้ปกครอง ให้กับลูกสาวอยู่โรงเรียนพังเคน กลับมากะ ได้ไปซอยงานเพิ่น งานศพอยู่บ้านโคกกอง ก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับเพิ่นได้ เสียตัวไป กลับมากะมาเฮ็ดคอกไก่ครับยังบ่ทันได้แล้ว สิล้อมบริเวณให้ ไก่ใหญ่อยู่ก็สิปล่อยไก่ ม่วนเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ออกมาย่าง คลิปนี้ก็สิ มาเบิ่ง คอกไก่ว่าเฮ็ดไปได้ส่ำใดแหน่แล้วขยายไปส่ำใด มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วก็ได้เบิ่งไป ส่วนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็ยังเป็น <coughs> เป็นอ่า คอกอนุบาลยังอนุบาลอยู่รุ่นรุ่นก่อนนั่นแหละครับพี่น้อง ยังอนุบาลไว้อยู่ ว่าบ่ทันได้ใหญ่ก็เลยบ่ทันอยากเอาปล่อย ลงคอกดิน อันนี้เป็นคอกที่หนึ่งครับคอกนี้อยู่ประมาณ สิบสี่สิบห้าโตวครับพี่น้อง คอกนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบ สามโตว คอกนี้ก็สิใหญ่กว่า รุ่นว่างหั้นแน่ นี่แหละพี่น้อง เลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงแบบบ้านบ้าน ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดสวน มันแล้งหลายพี่น้อง บ่ทันได้ปลูกหยังเลย นี่ครับ นี่เป็นคอกที่สอง คอกนี้อยู่ประมาณยี่สิบสามครับยี่สิบสามตัว อันนี้ก็สิเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมาอีกแหน่จักหน่อย คอกนี้ก็บ่หลายสิมีอยู่ประมาณสิบ ก็ขยายแล้วพี่น้องเอามาไว้ใน โรงเรือน คอกนี้ก็เอาไปลงคอกอ่าคอกดินแล้วไปปล่อยใส่ดินแล้ว คอกนี้ว่าง อยู่คอกนี้อีกประมาณสิบครับนี่ ตัวนี้รุ่นยังน้อยกว่าหมู่อีก แยกแม่ออกแล้ว คอกนี้ก็สิบโต อันนี้เฮ็ดเป็นโรงเรือนเฮ็ดเป็นคอกอนุบาล ก็สิแยกเป็นล็อกแยกเป็นกรงไผกรงมัน ตามรุ่น ส่วนคอกตัวใหญ่ก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไก่รุ่น อันนี้สิเป็นไก่รุ่น ใหญ่ขึ้นมาอีกแน่ ถ้ามีตัวน้อยตัวใหญ่ปะปนกันไปสิบกว่าตัวครับนี่ กันตัวใหญ่กะว่าเป็นตลอดตายก็เอามาลงนี่ ก็ขยายออกมา ขยายออกเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เป็นรุ่นแม่พันธุ์ ขังไว้ครับ บ่ได้ปล่อย เพราะว่าคอกสิล้อมพื้นที่ไว้บ่ทันแล้ว บ่ทันอยากปล่อย คันปล่อยไปแล้วก็เสี่ยงกับโรคกับภัย ก็ยังฟักอยู่คือเก่า ฟักอยู่ อันนี้ก็ฟัก คอกนี้ก็อยู่หลาย สิบกว่าหน่วย ฟักอยู่สองแม่สามแม่สี่แม่ บางทีละไข่พี่น้องเอ้ย มันสิออกเป็นโตเบิดอยู่บ่นี่ ไข่คือหลายแท้ อยู่ในนี้ก็มีแหน่ อันนี้ก็เฮ็ดรังไว้ให้ใหม่ บ่ทันไข่อยู่ อันนี้ก็บ่ได้รอง แต่มาไข่ซะล่ะ สองหน่วยละ สำหรับแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณสิบครับ ประมาณสิบโต ก็ขังไว้บ่ทันได้ปล่อยครับ ยังเกลืออยู่ เกลือเป็นเวลาให้อาหารเช้าแลงครับพี่น้อง อันนี้ก็รอบๆ มื้อนี้ซื้อตะข่ายมา ซื้อมาแล้ว ว่าสิล้อมมื้อนี้ล่ะครับ สิล้อมตามฝังหลักไว้ ล้อมบริเวณนี้ บัดนี้ก็สิปล่อยไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมา ตัดต้นหญ้าตัดเก็บเศษไม้ออกครับ สิปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาย่าง อันนั้นก็เป็นกำแพงก็สิเฮ็ดตาข่ายขึ้น สิประมาณนี้ล่ะครับ ให้มันออกไปกินหญ้าทางพู้น ซื้อตะข่ายมาแล้วมื้อนี้ ข้างล่างสิเอาเป็นตะข่ายเขียว ให้มันถี่แหน่ ให้มันได้กันงูกันหยังได้แหน่ เทิงๆก็สิเอาเป็นตะข่ายเอ็นใส่พี่น้อง ก็สิล้อมตามที่ฝังหลักไว้ ค่อยขยายออก อาศัยแต่ว่ามันห่มหลาย ปล่อยไก่มามันก็มีห่มอยู่ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงแบบบ้านบ้าน <laughs> เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามสภาพ สู้ไปเศรษฐกิจก็บ่ดี เงินก็หายาก จักสิเฮ็ดหยัง คิดได้แนวใดก็เฮ็ดไปซะก่อน ผลตอบรับสิเป็นจั่งใดก็จั่งว่ากัน ที่แน่แน่เราลงมือเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ขายก็ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง คือผมปลูกสวนกันก็ โอ้ ก็ถือว่าผลตอบรับดีอยู่ ปลูกสวนหว่างช่วงหน้าแล้งว่างหั้น ก็ผลตอบรับดีอยู่ แต่ว่าไร่นาที่ปลูกสวนนั้นก็หว่านข้าวไปแล้ว มันก็เหลือพื้นที่อีกบ่หลาย ก็สิปลูกอยู่ ขุดแปลงไว้แล้ว แต่บ่ได้ลงมือตัวนั้นเลยมาเฮ็ดตัวนี้ซะก่อน มันแดดหลาย เฮ็ดสวนมันต้องเฮ็ดได้แต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง กลางวันนี่เฮ็ดบ่ได้ กลางวันแบบนี้ก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันบ่ได้ตากแดด มันอยู่ในร่ม อยู่ในร่มกกม่วงใหญ่ กกม่วงนี่ก็ติดเรือนโลดพี่น้อง ติดกับเรือนกับบ้าน อันนี้ส่ำว่าอยู่หลังบ้าน มีกกม่วง กกม่วงใหญ่ กกม่วงอกล่อง ก็เป็นร่มใหญ่ มันก็เย็นสบายดี เห็ดก็บ่ทันออก ทีมงานก็บ่ทันได้ไปหาเห็ดอยู่ เห็ดบ่มีช่วงนี้ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเห็ดก็บ่ออก คลิปนี้ก็สิคลิปสั้นสั้นพี่น้อง มาอัปเดตคอกไก่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ตอนนี้มีความสุขอยู่กับไก่น้อย อยู่กับคอกไก่ ฟาร์มไก่น้อย ฟาร์มไก่บ้าน เลี้ยงแบบบ้านบ้าน <laughs> ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่องพ่อเหล่พาเพลิน ทาง YouTube ฝากพี่ฝากน้องติดตาม เบิ่งแล้วชมแล้วก็กดติดตามให้นำแหน่ครับ กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม